เปิดราคาตัวต่อไปพี่น้องเสือได้ไล่นี่เสือได้ไล่นี่
ครับ
มาได้ขึ้นหมดเรื่องใดนี่
มามาตั้งแต่ก่อนฝนตก
พี
จนว่ารถเขอมาจักไปซอยสุก
เออ โอ้แม่นี่งามพี่น้องแม่นี่งามเด้อ
พุ่นๆครับผมสายเลี่ยง
ใส่เลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
สายเลี่ยงสายเกลือ
เออสูงเมตรสี่เมตรสี่สิบได้อยู่เนาะ
ครับผม
เบิ่งหางเล่าก็ดีครับกกแข้งกกขานะหางดี ที่เพิ่นที่เพิ่นเชื่องๆนี่เพิ่นไม่ยังเพิ่นเพิ่นหนาว
มันหนาวมันหนาว
คนก็ยังหนาว
ครับ
อืม
นิสัยดีกว่าเจ้าของ
แมน
ครับผม
ถูกต้องเลยครับผม
ราคาแบ่งเลี้ยง
มันมีลูกมาอย่างตัวนี้
ยัง
งัวสาวที่
งัวสาว
ข้อไล่ๆนี่พี่น้องไปคิด
พร้อมที่สมเรียบร้อย
ข้อกับไล่ได้พี่น้องเด้อ
ครับ
มีชาติตระกูลแทงงัวตัวนี้เนาะ
มีมีมี
เออ เออเอาเบิ่งเดี๋ยว
บ่ท่านได้เปลี่ยนเข้าให้มัน
แม่นบ่ อุ้ยหนามันโหนงๆนี่ผมว่ามันติดติดบักบ้อยได้นี่ มีส่วนบ่
ฮะ
ติดติดบ้อยอุบลได้นี่
บ่
บ่แม่นแล้วหนามันโหนงๆจมูกดังมันมีดังฝรั่งฝรั่งมันจะมีดังตัว
มันติดพลังหน่อยๆ
ที่ฝรั่งเนี่ยเอ้ากระเบื้องพี่น้องเห็นมันจะเห็นดังบ่เนี่ย ดังมันมีดังแน่นี่บักบ้อยมันดังดังมันโค้งเด้
สุดยอดของความคมแหละจับก็ได้ลูกไม่ได้บาท
สุดยอดเออ ถูกต้องบาดเลย <laughs> เนาะ
ครับผม
เอ้า บักบ้อยนี่มันดังมันดังมันง้อฝรั่งเอาเบิ่งไทยมันเด้อมันดังน้อยนึงขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ
ครับ
บ่ได้สำดังนะมันเป็นธรรมชาติมันนะพี่น้องเด้อข้อไล่ๆนี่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 
มัน มันได้มันมันมีเสื้อเสื้อนอก
เสื้อนอกครับเปิดเท่าไหร่
ไอ้สอง
ว่าไปถึก
สองแปดห้าครับผม
เอาโซดามาไป
บ่โซดาบ่บ่ต้องน้ำแข็งบ่ใส่
<laughs> สองแปดนา
เปรี้ยวเปรี้ยว
เอา เพียวเล่นบ่
ครับผม
เออของอ้ายฮักเอานี่แหละครับผม มาจาก สำโรงทาบเหมือนเดิมเมื่อวานผมไปสีขอได้ว่าน่ะ มีง้อยสองตัว
น้ำท่วมบ่
ผมไปผมไปธุระอยู่สุรินทร์ ไปธุระผมถามเจ้าของเจ้าของง้อคือเก่ามาล่ะเว้าเว้าเว้าบ่ม่วนคือเก่า ผมเลย โอ้ยผมสิลงโฆษณาเขาก็เลยบ่บ่ลงดีกว่าใส่เลขมาไอ้ไอ้เบิ่ม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
สองหนึ่งเก้าสอง
สองหนึ่งเก้าสอง
ครับ
สองแปดห้าผมว่ามองขายเราสิขายอยู่ประมาณ สองแปดคือสิขายอยู่มั้ง
ขายขายขาย
ขายอ่าต่อให้เนาะ
ส่งส่งฟรีเศร้าโล
ส่งฟรีซาวโลฮอดไอ้แค่ไอ้บัน อนุสร้างเนาะ ต่อไปท่านี้ก็ฮอดแค่ไอ้ไอ้ไอ้หัวสะพานเสียก
สี่แยกสี่แยก
<laughs> ส่งฟรีซาวโลเด้อพี่น้องเด้อม่วนๆเด้อพี่น้องมานี่ผมมาผมบ่ได้ซีเรียสได้มื้อนี้
ครับ
เอา
วันนี้มาเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนซื้อครับสวัสดีครับ
มึงฟังคนสิดอกสวัสดีครับโอ้ยไหวงามเนาะโอ้ยบัดหลังกันลง เดี๋ยวเป็นผู้ใหญ่บ้านให้เจ้าเนี่ย
บัด โอ้ยบ่เป็นดอก
นี่เป็นนั่นเนาะ
มันสิบ่ได้มาสนามงัว
แม่นบ่เอ้ยอ้าว
เดี๋ยวก็ว่า พาไปสังฆทานเดี๋ยวก็สิว่าไปซุ่ม
เนาะ
ให้ผมขายงัวดีกว่า
เดี๋ยว บ่แม่นเดี๋ยวนายอำเภอก็เอื้อนบ่ซุ่มอีกเนาะ
ครับโอ้ยลำบากลำบาก
ลำบากไงเนาะ เจ้าเจ้าเป็นผู้มีอิทธิพลบ่
บ่ยผมเป็นลูกน้องของ
เจ้าเป็นลูกน้องเล่นก็นั่นนกบ่
นั่นเป็ด
<laughs>
บ่ได้ขายตัวนี้เพิ่นสิเพิ่น
แตง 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 มาแล้วมาแล้วโอ้ยจอบ
บ่ ไอ้โชคดี
ย่านติดเหลือง
เพิ่นว่าครับบ่ได้ขายตัวนี้คือสิได้ลาบวชแล้วเพิ่นว่า
บ่แมน บ่แมน ย่าน
ยัดให้เพิ่นแน่
ย่านติดแดงเนี่ยต้องทายสิแตงแตงแตงเราใส่เสื้อแดงครับไอ้เหี้ย ทีมงานถัดล่อง ถัดล่องมามาจากไหนโอ้ยย่ามผ้าก็มีนะมั่งก็ผ้าได้นี่ย่ามเหลืองยินบ่เนี่ยใส่มาใส่อะไรงัว
นี่นี่งัวนี่นี่
งัวเห็นบ่เอามาจากโตมานี่ สามโตบ่ได้จะขายให้ได้ไหมเด้อจะลงเฟซบุ๊กให้เร็วๆเลย
ไปเขต
กระลุกในตีล่า ห่วยโอ้ยพี่น้องเว้ยมึงเด้อทะลองนายก ทีมงานหนุ่มเมืองสร้าง เปิดตัวแรกพ่อ บอกราคามาเลยบ่ต้องอ้อมค้อม
หมื่นหก
เปิดเท่าไหร่
หมื่นหกพัน
หมื่นหกพันบ่
หมื่นหกพัน ราคาต่อรองกันได้
ง่วได้พี่น้องครับนี่บ่แม่นมอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้องเด้อมอเตอร์ไซค์นี่แพงกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ มอเตอร์ไซค์นี่ หมื่นหกนี่ซื้อซื้อได้แค่ ล้อมันครับกับเครื่องมันเนาะอันนี้หมื่นหกพันนี่
ได้หมดทุกอย่าง
ซื้อง่วนี่สูงเมตร เมตรยี่สิบเอ้ยเมตรสี่สิบเมตรสี่สิบ สีนี่เป็นสีน่าจะเป็นสีจำปาเนาะ สีจำปาหมื่นหกพันตัวต่อไป โอ้ยมือนี่จะเอาง้อบ่แม่งหมดเลยบ่ หนุ่มเบิ่งสร้างพี่น้อง ตัวนี้เท่าได้พ่อ
หมื่นแปด
หมื่นแปดอ้าวคือแพงกว่าตัวนี้มันแก่กว่ากันบ่ ตัวมันแก่กว่ากันบ่คือจะแพงกว่าตัวนี้ เอา
ใหญ่กว่ากัน
มันใหญ่กว่ากันนะพี่น้องเด้อ สูงเมตรเกือบเมตรสี่สิบไปปลาย เออหมื่นแปด สีนี่สีน่าจะเป็นสีเดียวกันกับโต๊ะเมื่อกี้พี่น้องเพราะมันถือฝนอยู่ใต้ต้นน้ำสาหมื่นแปดนะพอเนาะ ดูนะ น้ำรางมีพี่น้องนะติดติดกระทบมาเนาะ เอาขี้มูกกันไหลไปที่นี่ โอ้ยงัวเป็นหวัดเฮ้ย เนี่ยขี้มูกกันไหลตัวดำเท่าไหร่
ตัวดำหกพัน
ฮะ
หกพันห้า
หมื่นหกพันห้า
หมอหมื่น บ่มีหมื่น บ่มีหมื่นบ่มี
หกพันห้า หกพันห้าบ่
เออ
จะมาหาสร้างว่าเป็นหมื่นเพิ่นบอกว่าหกพันห้าเพิ่นว่า ห่วย
เออเดี๋ยวจ้าได้เพิ่นว่าคิวว่าคิว
วากิววากิว วากิววากิว
ว่ากิ้วบ่
สาวเหล่สาวเหล่
โอ้ยห้องเพลงจ้ะเนาะสาวแหล่หนาวตัวนี้เป็นว่ากิ้วเด้อพี่น้องเด้อ หกพันนั่นน่ะ หกพันหาเนาะหกพันซื้อนี่บ่
ห้าร้อยเออหกพันก็ห้าร้อย
หกพันกับห้าร้อยตัวนี้เป็นง้อว่ากิ้วพี่น้องครับเปิดตัวนี้ แม่นอยู่ดอกพี่น้องผมเบิ่งแล้วว่ากิ้วเนาะห่วย
ตีอยู่ก็ตีอยู่ก็ไผ่น่ะ
ซื้อไป เราเคยมีลูกมาบ่
มามาอยู่มานานยา
มีแล้วมีลูกขายไปแล้วลูกมัน
นัว มาหาว่านะว่ากิ้วหกพันห้า
ได้หลาย
หนุ่มเบื้องสร้างทีมงานหนุ่มเบื้องสร้างเด้อ หกพันหาว่ากิ้วพี่น้องมาเอาในพี่น้องครับ ขาจะหยาเด้อเอาไปใส่หยาแล้วก็คือสิได้ได้ดีดอกครับผม ทายบางกี่ต้มนี่เราบ่ให้เห็นเห็นเสือกเดี๋ยวมันสิติดติดเหลืองติดแดงอีก เมื่อเอาเนาะสามตัวเนาะ มามาที่นี่ใส่เลขมา
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
สามห้าหกสาม
สามห้าหกสามหนุ่มเบื้องสร้างครับ ตัดล่องตัดล่อง อบตอหยัง
สโลสโล
สโนบ้านน้ำท่วมบ้านน้ำท่วม ไอ้ ว่ากิ้วหกพันหาเจ้ามาซื้อเนี่ย นี่เด้ นี่เด้นี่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 
ขายไปสำเนียงเห็นดิ
<laughs>
เออห้าถือมาดีกว่านี่ลูกเด็ก
เนี่ยจะไปหาว่าที่ละรถก็กำลังสิขายได้อย่างนี้จะต้องลงเฟซบุ๊กให้เรา หกพันนี่นี่ ส่งฟรียี่สิบโลได้เนาะ ส่งฟรียี่สิบโลเด้อ จำหน้าเจ้าของได้ได้ครับเดี๋ยวจะลงให้ว่ากิ้วนี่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 แล้วรอ มาที่นี่ก็อยู่ท้ายท้ายตลาดแล้วพี่น้องครับ แปดโมงกว่าเล่กับไรเลยพี่น้องมื้อนี้ง้อเล่กับไร โอ้ย ผ่านมานอกกูบัดนี้ คือจะมีเสือกลายเถอะบัดนี้ เอาทายไกลๆอย่างพี่น้องครับ ตัวนี้กับแม่เอาลบก่อนลบก่อน โอ้ตัวนี้จูมหน่อยนึงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลบลบ ลบเสือกก่อน ถึงตัวตัวไหนลองมาเลย ตัวเท่าไหร่
ตัวเดียวตัวละหมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาทเนาะเอ๊บ งัวโค้งไงเนาะเกิน งัวอ้วนเนาะ ตัวละหมื่นกว่าบาทเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สิบจ้ามาไทยเห็นเสือกเด้ลบงัวอ้วนตัวละหมื่นกว่าบาทเมื่อเท่าไหร่บอกมาเลย หมื่นเท่าไหร่เจ้าเท่าไหร่ ห้าหมื่นกว่าเด้อพี่น้องเด้อ เออ เป็นงัวโค้งงัวโค้งพี่น้องงัวอ้วนเด้อ บ่บ่บ่เห็นบ่เห็นเสือกลบเสือกก่อน ลงเห็นเสือกไปแล้วอันตรายเลย ห้าหมื่นกว่าบาทใส่เด็กมาเร็วเดี๋ยวพี่พี่จะลงไหนเลยลงเฟซบุ๊กมาเร็ว
ศูนย์ หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งแปดแปดสอง
สามเจ็ดแปดสี่
สามเจ็ดแปดสี่วันนี้ห้าหมื่นเท่าไหร่เอามา
ห้าหมื่นห้าพันครับผม
งัวเหนือพี่น้องครับ ไล่เอาเองพี่น้องโทรมาหาเรา ผมจะมาเห็นเสือกดิพี่น้อง เห็นเสือกปั๊บมีปัญหาทันทีเลย จับทีไว้เลยครับจุ่มดิ เอ้าติดเลยไปที่นี่ เท่าไรล่ะคุณพ่อ นี่ของเจ้าเท่าไรเนี่ยนี่ สองหมื่นสามบ่ มีเลขมีเลขมีเบอร์บ่ มีเลขมีเบอร์บ่ใส่มาใส่มา ศูนย์แปดห้าสองศูนย์ เก้าเก้า เจ็ดหกหนึ่ง ได้เท่านี้นะพี่น้องครับในท้ายเท่านี้เด้อ โอ้ยเซ็ตในหอยมาเลยเอา เปื่อยมาเลยว่าใส่ใส่ใส่ทีเบิ่งน้ำเนี่ยกี่ตัว
ตัวตัวเดียวครับผมง่วงคนอยู่ครับ
บัวใส่เปิดเบิ้งเปิดกล้วยเบิ้งเปิดโฉนดให้เบิ้งเนี่ย
มือเปื่อนผมเนาะ
โอ้ย
ขาดมันอะไรวะเนี่ย
นี่เหรอ
สี่พันกว่าบาท
เออเอามันมันมันนี่แหละครับพี่น้องครับสีสันเอาจุ่มนี่แล้วเบิ้งอย่างน้าประเทศนี้